กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับมื้อนี้มาฟังเครื่องเสียงสุดนอนนานะครับนะ ว่ามันสิดังไปแนวไหนเออเดี๋ยวหาเพลงก่อน จวดจัด เปิดของเจ้าของนี่ยังบ่ติดลิขสิทธิ์ นี่ นี่ช่อง YouTube Channel หนุ่มเมืองร้อยเกินกีตาร์สายลำ เปิดนะ ชุดนี้เป็นเบสสิบห้ากลาง สิบสองแหลมสี่คูนะครับ มาฟังเบิ่งว่าสิเป็นได ใน บรรเลง ช่องเจ้าของเอง เฮึบเฮึบ จวดไปจวดไปพี่น้องจวดไป ชุดนอนนาครับชุดนอนนา power ประกอบเองครับ power no name เพลงเจ้าของดีดเองบ่มีติดลิขสิทธิ์ครับพี่น้อง ชุดฟังสบายสบายนอนนา ใต้ร่มมะพร้าวครับ ชุดนี้ชุดนอนนาครับฟังสบาย จวด ไม่มีไฟกระพริบครับนอกจากเอาออกมาแล้ว นี่ครับ YouTube ก็เป็นช่องของเจ้าของครับ บ่ต้องย่านติดลิขสิทธิ์ ฟังสบายสบาย วันนี้จะมารีวิวชุดเครื่องเสียงนอนนาครับ ติดตามได้ที่ หนุ่มหมอลำหนุ่มเมืองร้อยเกินกีตาร์สายลำครับ ลายพินม้วนๆไว้เปิดกินปีใหม่ฉลองปีใหม่ กับชุดสิบห้านิ้วนอนนา อันนี้ของ เอฟ ซี ครับของ เอฟ ซี ไม่ใช่ของตัวเองครับ บรรเลงโดยหนุ่มเมืองร้อยเกินครับ ลายลำซิ่ง เปิดกินเหล่าม้วนๆได้ครับ ครับครับ เล่นเองประกอบ power เองเล่นกีตาร์เองครับไม่มีติดลิขสิทธิ์ ชุดนอนนาครับ จวดไปพี่น้องจวดไป วันนี้วันที่สามสิบสองพันห้าร้อยหกสิบสอง หกสิบสามแล้วบ่โอ้หกสามแล้วครับ วันนี้เข้าลาวแล้ว เราก็จะอยู่กับชุดนอนนาครับไปไหนไม่ได้ ฟังไล่พินไล่เจ้าไป ชุดนี้เอาไว้ท้ายกระบะครับ ไปไหนก็สะดวกพกพาง่ายขับรถไปเลย กับชุดนอนนาสิบห้านิ้ว สำหรับคลิปนี้ก็ แค่นี้นะครับเนาะ รีวิวเครื่องเสียงชุดนอนนาประกอบเองนะครับ ติดต่อได้ครับเบอร์โทรศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด เก้า หนึ่ง เจ็ด สอง หนึ่ง สองครับ ขอบคุณครับ